ช่วงที่มีประจำเดือนดอกคำฝอยช่วยขับลิ่มเลือดที่คั่งค้างออกได้ อันนี้แนะนำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวชงให้ดูนะคะ กดน้ำร้อน แล้วก็ดอกคำฝอยเนี่ยวันที่เรามีเมนมาวันแรกหยิบมาเลยค่ะ ของครูก้อยเป็นดอกคำฝอยออร์แกนิกเกรด A นะคะ จะดูดอกจะสะอาดแล้วก็ดอกใหญ่ แต่ต้องมั่นใจว่าไม่ท้องนะคะ ดอกคำฝอยกินตอนท้องไม่ได้นะ อันนี้เป็นซองกรองชาบางคนที่อยากจะแบบแช่ ก็จะมีซองกรองชามาให้ แต่ครูก้อยไม่ค่อยใช้หรอก ครูก้อยจะชอบกินดอกมันด้วย 1หยิบมือ อันนี้ไม่หยิบมือต้องมากกว่านี้ แล้วก็รอให้น้ำเนี่ยสีของน้ำอะค่ะ มันเหลืองคือให้สารสีส้มในดอกอะมันถูกละลายมาอยู่ในน้ำมากๆ เพราะว่าสารสำคัญมันคือสารสีส้มที่อยู่ในดอกที่มันจะเป็นตัวขับลิ่มเลือดนะคะ เนี่ยดื่มวันละแก้ว ซึ่งช่วงที่มีเมนมาวันแรกๆอะค่ะแม่ ดื่มวันละ2แก้วก็ได้ ครูก็แนะนำว่ากินทั้งน้ำเคี้ยวทั้งดอกนะคะ กินทั้งน้ำเคี้ยวทั้งดอก แล้วก็ตรงตะกอนข้างล่างตรงนี้ไม่ต้องกินเททิ้งนะ บางทีมันอาจจะมี ฝุ่นผงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นออร์แกนิกนะ เป็นตามธรรมชาติ ซึ่งคำฝอยมันจะเป็นพืชคลุมดินนะเนาะ ต่อไปนะคะ การรับมือกับการปวดประจำเดือนคือทำ castor oil pack ได้ castor oil pack คือการแพ็คน้ำมันละหุ่งเนี่ย ครูก้อยจะแนะนำให้ทำหลังจากที่ประจำเดือนเนี่ยหมดสนิท พอประจำเดือนหมดสนิทเราไม่มีเลือดแล้ว พอเราแพ็คน้ำมันละหุ่งนะคะ เราแพ็คน้ำมันละหุ่งโดยใช้ความร้อนจาก กระเป๋าน้ำร้อนเนี่ยเอามาแพ็ค พอเราไม่มีเลือดแล้วเนี่ย เลือดเราก็จะไม่ขับออกมาทางช่องคลอด เราก็จะไม่รู้สึกตกใจ แต่ถ้าคนที่มีอาการปวดท้องประจำเดือน ปกติเราก็ใช้ ตัวกระเป๋าน้ำร้อนเนี่ยมาประคบอยู่แล้วนะคะ เพื่อลดความปวดนะคะ แต่ว่าประเด็นคือพอเราเอาความร้อนมาโดนที่หน้าท้อง มันก็เลยทำให้เมนเราออกมาเยอะมากขึ้น เพราะว่ามันไปสลายค่ะ เมนจากที่มันจะแข็งมันก็โดนความร้อนมันก็สลาย เมนก็จะออกมากขึ้น บางคนก็จะตกใจว่าอุ๊ยพอมาทำน้ำมันละหุ่ง ทำไมมันขับเมนออกมา จริงๆมันไม่ได้ขับ มันก็เหมือนกับ ความร้อนไปกระตุ้นให้เลือดมันไหลเวียนดี เลือดมันก็เลยออก ครูก็เลยแนะนำว่าเราแพ็คน้ำมันละหุ่งช่วงประจำเดือนหมดสนิทนะคะ ทำ 2-3 วันครั้ง หยุดวันไข่ตกนะคะ ใส่ตัวอ่อนแล้วหยุดนะคะ แต่ถ้าคนที่มีอาการปวดประจำเดือน เราบรรเทาได้โดยการแพ็คน้ำมันละหุ่งนี่แหละค่ะ นำผ้าคอตตอนฟลันแนลเนี่ยนะคะ เทน้ำมันละหุ่งลงไปนะคะ แล้วก็นำมาประคบนะคะ ที่หน้าท้อง แรปใส่แรปนิดนึง เอาผ้า เอากระเป๋าน้ำร้อนเนี่ยมาทับนะคะ เนี่ยแบบนี้ก็จะลดอาการปวดประจำเดือนได้นะคะ อันนี้ลองไปทำดูนะ